สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง และก็ สี่ทับสอง นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในหัวข้อสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ได้ให้นักเรียนไปศึกษาใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการ จำแนกกลุ่ม จำแนกประเภทของสิ่งมีชีวิต วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราพบเจอนะคะในโลกของเราเนี่ยสามารถจำแนกออกได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้างนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ อ่า หน้านี้คุ้นไหมคุ้นไหมในหนังสือเรียนนะคะในหนังสือเรียนก็คือ สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะก็จะมีรูปของสิ่งมีชีวิตนะคะอยู่ด้วยกันก็คือมีรูปกบ กล้วยไม้ปลาหมี เฟิร์นพุทธรักษา ราปะการังผึ้งเห็ดนกแบคทีเรียมอสจระเข้และก็หมึก ให้นักเรียนลองแบ่งประเภทนะคะลองจำแนกประเภทของสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเห็นในหน้านี้ดูซิว่านักเรียนจะสามารถจำแนกออกได้เป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้เวลาน้องให้เวลากี่นาทีดี อ่ะนักเรียนเคยแบ่งมาแล้วเราเคยแบ่งมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าที่หนูเคยแบ่งมาเนาะที่คุณครูให้สำรวจความรู้ก่อนเรียนไป หนูจะแบ่งได้ถูกต้องหรือไม่หรือหนูจะแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยถ้าเป็นคุณครูนะคะคุณครูจะแบ่งสิ่งมีชีวิตในหน้านี้ออกเป็นทั้งหมด ทั้งหมด สามประเภทด้วยกันนะคะสามประเภทด้วยกันคืออะไรบ้างคือหนึ่งสิ่งมีชีวิตประเภทของ พืช นะคะหนึ่งคือพืช อ่ะเดี๋ยวให้ให้ตรงกับตัวเลขดีกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากลุ่มของสัตว์นะคะกลุ่มของสัตว์สองคือกลุ่มของพืชและสามเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีอยู่ทั้งหมดสามหมายเลขใช่ไหมหมายเลขหนึ่ง สองและก็หมายเลขสามกลุ่มของสัตว์ได้แก่อะไรบ้างก็จะมีกบมีปลามีหมี มี อะไรอีกปะการังผึ้งนก จระเข้และก็หมึกนะคะจะจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ส่วนกลุ่มของพืชได้แก่อะไรกล้วยไม้ เฟิร์นพุทธรักษา อะไรอีกอะไรอีกมอสนะคะและก็มอสและกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างหมายเลขสามมีรา เห็ด แบคทีเรียนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปดูคุณสมบัติของ สิ่งมีชีวิตทั้งสามประเภทนี้ว่ามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไงถึงได้แบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นสามประเภทคือสัตว์พืชและก็ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะอ่าเราไปดูกันเลยจากสไลด์นี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถแบ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกได้เป็น สามกลุ่มได้แก่หนึ่งคือกลุ่มของพืชสองคือกลุ่มของสัตว์และสามคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์โดยใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งมีดังนี้คือกลุ่มของพืช พืชนะคะพืชเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองสร้างอาหารได้เองนะคะโดยพืชเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ถ้าสิ่งมีชีวิตไหนที่สร้างอาหารได้เองเคลื่อนไหวได้แต่ว่าเคลื่อนที่ไม่ได้เราจะจัดให้อยู่ในกลุ่มของพืชเช่นอะไรบ้างทานตะวันเฟิร์นไผ่มะเขือเทศต้นมะม่วงต้นกล้วยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยดูได้ยังไงคุณครูว่าเขาสร้างอาหารได้เองในพืชทุกชนิดในพืชทุกชนิดโดยเฉพาะพืชสีเขียวที่ใบของเขาจะมีสารที่เรียกว่า คลอโรฟิลล์สารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นี้นะคะจะเป็นตัวที่ทำให้พืชสามารถสร้างอาหารเองได้โดยที่เขาไม่ต้องกินข้าวเข้าไปไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องกินขนมใช่ไหมแต่เขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆโดยเขาต้องอาศัยปัจจัยที่เป็นน้ำปัจจัยที่เป็นแสงปัจจัยที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไดออกไซด์มาช่วยในกระบวนการสร้างอาหารของเขาเพื่อให้เขาเจริญเติบโตนะคะแล้วอีกแล้วอีกสมบัติของเขาที่บอกว่าสามารถเคลื่อนไหวได้แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้คืออะไรคุณครูสามารถเคลื่อนไหวก็คือสมมตินี่เป็นใบ นี่เป็นกิ่งก้านถ้าเขาโดนลม พายุเขาก็จะพัดโบกสะบัดไปใช่ไหมใบเขาก็จะเคลื่อนไหวไปแต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะเดินจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้นั่นคือการเคลื่อนที่ดังนั้นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มของพืชให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนเข้าใจไว้เลยว่าหนึ่งต้องสร้างอาหารเองได้สองเคลื่อนไหวได้และสามก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อมากลุ่มที่สองคือกลุ่มของสัตว์กลุ่มของสัตว์นี้มีคุณสมบัติอย่างไรคุณครูกลุ่มของสัตว์ก็คือตรงข้ามกับพืชเลยพืชสามารถสร้างอาหารเองได้แต่สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ต้องกินอาหารเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตต้องกินข้าวต้องกินน้ำต้องกินผักผลไม้ต้องกินขนมต่างๆเพื่อให้ร่างกายได้สามารถเจริญเติบโตได้นะคะคุณสมบัติเด่นๆเลยของสัตว์ก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้แต่ว่าสัตว์เคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้ไหมลูก เคลื่อนที่ได้และก็เคลื่อนไหวได้นะคะ เคลื่อนที่ได้และก็เคลื่อนไหวได้ แต่ก็ยังมีสัตว์แบบบางชนิดที่แบบไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองก็มีเนาะ ต่อมา ต่อมานะคะ ต่อมากลุ่มสิ่งกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มที่สาม สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่สามก็คือ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ ทำไมถึงไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ ก็เพราะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีคุณสมบัติที่ไม่สามารถที่จะเอาไปเข้าเกณฑ์กับพืชได้ และก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเข้าเกณฑ์กับสัตว์ได้ เขาก็เลยแยกออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ แล้วมันมีคุณสมบัติยังไงคะครู มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ คือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ใช่ไหม ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แล้วทำไมไม่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ล่ะครู แต่เขาไม่สะ เขาไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ และเขาก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ แต่ แต่ว่าเขานะคะ เขาเนี่ยอาจจะมีจำนวนเซลล์ใช่ไหม ร่างกายที่ไม่ได้ถูกให้จัดอยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มของสัตว์นั่นเอง คืออะไร สร้างอาหารเอง ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ในบางชนิด แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น เห็ด เห็ด สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่ก็ไม่ได้ ใช่ไหม จุลินทรีย์อย่างเงี้ย ราในขนมปังหรือพวกแบคทีเรียอย่างเงี้ย ที่แบบเขาเรียกว่าอะไร องค์ประกอบหรือคุณสมบัติอะคุณสมบัติดีกว่า ที่คุณสมบัติของเขาไม่สามารถที่จะจัดให้ไปอยู่ในกลุ่มของของพืชหรือสัตว์ได้นั่นเองนะคะ สรุปแล้วสรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตจึงสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทก็คือหนึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตคือที่เรียกว่ากลุ่มของสัตว์ สองคือกลุ่มของพืช และสามกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อในกลุ่มสิ่งมีชีวิตอของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตคือกลุ่มที่เป็นสัตว์ใช่ไหมกลุ่มที่เป็นสัตว์คุณสมบัติคืออะไรจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะคุณสมบัติสามข้อหลักๆคือหนึ่งสร้างอาหารเองไม่ได้สร้างอาหารเองไม่ได้และสองเคลื่อนไหว ได้ สาม เคลื่อนที่ได้นะคะ เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนที่ได้ โดยกลุ่มสัตว์จะแบ่งออกนะคะ จะแบ่งออกโดยใช้เกณฑ์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ กับไม่มีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์จะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหนึ่งคือกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง มีกระดูกสันหลังเป็นไงก็คือสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆอยู่แกนกลางนะคะ อยู่เป็นแกนกลางอยู่ในร่างกาย จับไปที่ข้างหลังของตัวเองเนี่ยอ่าที่มันต่อกันเป็นข้อๆนั่นแหละ สัตว์ไหนที่เข้ากลุ่มนี้เราก็จะจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ส่วนกลุ่มที่สองคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังคือกลุ่มที่สองเป็นยังไงไม่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นแกนกลางของร่างกายลำตัวเขาจะเป็นยังไงอ่อนนิ่มนะคะลำตัวมีลักษณะอ่อนนิ่ม ก็คือไม่มีกระดูกเป็นข้อป้องที่อยู่ข้างหลัง เช่นอะไรที่เราเห็นได้ เช่นพวกหนอน ใช่ไหม แมงกะพรุน หมึก พวกปู อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ อันนี้คือกลุ่มที่ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภทของสิ่งมีชีวิตนะคะ มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัด โดยคุณครูจะ ส่งแบบฝึกหัดเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ ประจำวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ กลุ่มไลน์ของวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนไปเปิดตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ทำลงในสมุดได้เลยนะคะทำลงในสมุดได้เลย แล้วก็ให้ส่งมาที่กลุ่มไลน์ภายในวันภายในวันศุกร์นี้แล้วกันนะคะ คุณครูก็รอเช็ครอตรวจงานของนักเรียนอยู่ ถ้าคนไหนที่มีงานอะไรค้างอยู่นะคะ ก็ให้รีบเคลียร์ตัวเองนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักนะคะ มาถามในไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ